สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่าเนาะมื้อนี้ค่อยสิไปฮดมะโม่อยู่โสดเนาะทุกคนป้าไปเบิ่งน้ำเดียวเลย ทุกคนคือตอนนี้ก็เคยยามาฮอดโสดแล้วเนาะแต่ว่าต้องข้ามด่านแต่นี้ไปกันสะพานไม้ไผ่ทุกคนโขโขไม้ไผ่ สูงสูงได้ อ้าขนาดสูงเลย ตามมาทุกคน สูงสูงกับสูงอะไรนะ โอ้ยแต่ยันตก โหกะเสียวมากเลยทุกคนเอ้ย ตอนนี้เรากลับมาฮอดโสน เฮอโสนแล้วทุกคนเราไปเบิ่งทางเนินน้ำเดียวปะ เป็นวัดเป็นวัดอยู่ โอ้สูงจัง โอ้ยลงได้อยู่บนนี้ คือทุกคนตอนนี้กับจุห้าสองไอ้น้องกับมาฮอดโสนมาโม่แล้วได้วันนี้นะวันนี้ก็สิพาเดี๋ยวโฮดเนาะตาเนาะ โฮดมาโม่
มะโม่ก็เป็นหลายทุกคนมาตอนนี้
มาโม่ก็เป็นหลายทุกคนป้าไปเบิ่งน้ำเดี่ยวมาโม่นะมาวันนี้นะก่อกระพูนอยู่ <laughs> เธอหน้านะซุก นะทุกคนมาโม่นะโน่บักง่ายเลย ง่ายเลยได้หลายเลยมาโม่นะ มะน้อยมันก็มีนะ ที่เลยล่ะ ฮนะทุกคนมาโม่
น้อยใหญ่
ทางพ้นมาน้อยใหญ่นะ
เออน่า ได้มีแต่น้อยงามๆอู้เลยนี่แห้งใหญ่นี่นี่นี่
โอ้ ขนาดละสิเริ่มบ้างแน่
นี่นี่ เคยยสุกแล้วมีจัก
เออ
โนดมันทันได้ตายท่านไม่สุก
นะทุกคน คุณแรกทุกคนเอ้ยนะมันกำลังเป็น กำลังเริ่มใหญ่แต่มันท่านยังบ่สุกดอก นี่ทุกคน โอ้ พูนทุกคนเอ้ยกำลังเป็น มันกำลังเอ๊ะประมาณเดือนหนึงนี่ก็ได้กินแหละ ค่อยว้าวเสอะ วู้นะทุกคนนี่วู้หน่อยนี่ทุกคน มามานี่แห่งใหญ่ วิวก็โคตรงามงามเลยทุกคน วิวมาแต่งสวนแต่ง แต่ว่าค่อยต้องอัน เอาคู่ไปโฮสก่อนทุกคนยันสายมื้อนี้นะยันสาย เพราะว่ามาสองคนกับน้องกับแม่ติ๊กหน้า ทุกคนเอองามดิ <laughs> วิวโคตรดีเลย วิวแตงโมโคตรดีเลย เกือบกระเฮแต่เพื่อแต่พื้น อึบ อึบ หนักได้ ตาเฮ็ดพี่เลอ
เสื้อฝุ่ยมาซาลี่
เออ
มันมีงามก็เลยเอาฝุ่ยมาเซอร์
เสื้อฝุ่นมาซาลี่ทุกคนนะมาซาลี่แม่น้องติ๊กหน้านะ
มาซาลี่ข้าวเหนียวได้นี่นะ
อืมคือแม่งอันนั้นกลิ่นมันบ่
เออแม่งบงกลิ่นมัน
แมงบงกลิ่น
มันมียังงามก็เลยก็เลยเอาฝุ่ยมา
ต้นใหญ่อยู่เด้อทุกคนไอ้สาลี่กะ ปลูกพอได้กินเนาะ ปลูกพอเฮาติ๊กหน้าได้กินติ๊กหน้ามากินมัสลี ฮะทุกคนมาอือกำลังขึ้นแบบ กำลังล่ามเคอนะ อีบรนก็ได้กิน ผักอะ วันนี้ยังบ่ทันโฮดแล้วนะทุกคน นะทุกคนมะโม่นะกล่องกระพุกกระพูนอยู่ เป็นหลายอยู่เด้อมีสองรุ่นทุกคนณรุ่นนี้นะ กำลัง กำลังขึ้นกำลังสีล่ามคือเพอปลูกสองรุ่นนะพอดีแบบ กินเมิดรุ่นตัวนี้ กินเมิดรุ่นตัวนี้แล้วก็ ต่อรุ่นโตต่อรุ่นตัวน้อยเลย มันมีสองรุ่น
น้ำมันจะแห้งมาเลย
เอาเลย แต่เนี่ยไม่คืออันนั้นก็ได้ ได้แม่นมาสุกแล้วแตกเนี่ย เยอะแล้วได้เริ่มเยอะแตกแล้วได้วันนี้นะ พี่เลิกว่าล่มแห้งนี่นะ สองนอนคนจัง ล้มละ แม่น้องติ๊กนาโหดฟังนะทุกคน คอยโหดฟังนี่
ฮ้อนแล้วเจ้าของยาก
ทุกคน ตอนนี้ก็น้องฟิล์มกำลังมาแล้วมาซอยเนาะ <laughs> น้อง
หอบสังขารมาก
น้องฟิล์มว่า เจ้าน่ะพักโลดค่อยโฮสเอง
โอเคได้ได้ กินแตงได้ผ่านี่จะโดน
ซุกได้มาหนึ่งมูเห็น
จีเลอจีเลอจีเลอเอามาเบิ้งดูแตงนะโน่นท่านได้ตายยังติดดิ้นได้
บีแมนได้คือบีเธออายุเฮิรนั่นมา
คือพี่เลอ
มาโม
เอามาให้เจเลยเพื่อนก่อน
นะมาฮอดแล้วก็ หามาโม่แล้วได้ทุกคนเลย
อ้ายทุกคนหักกลับลงมาแต่ป้าเนอะหอบสันฐานมา ไปป่าสามมื้อสองคืน โอ้โหเมื่อยเด้
มือแห้ง
นอนป่า เมื่อยแห้งแล้วทุกคน อากาศน่ะหนาวหนาวแต่ว่าตอนนี้ค่อยเฮอโฟดเอาละ ฮ้อนโฟดแต่งกัน
เคยจะแล้วแล้วบ่ต้า
ยังหลายเติบ ยังทะเลเยอะแล้วไปเลยได้
ท่านนี้จะแล้วทุกคนค่อยนำเมยแล้วตอนนี้ ต่อไปก็สิมอบให้น้องฟิล์มเลยอันนี้ก็ค่อยก็สิพ่อและค่อยเมยแล้วทุกคนเอ้ย โหทำมาแล้วเด้อฟิล์ม
โอ้
มา
ประจานเด้อ
มาตำหลังนะ
ประจานเด้อเฮ็ดแพ้เดียวเด้อ
ประจานเดินไม่ได้ได้
เพิ่งมาโหดเธอนึงนะเออเออ
โพสขายเลย มาแล้วก็โพสขาย
มากแล้วเถอะแล้วแล้วตอนนี้น้อย
อืม
มือกับเสื้อผูมิสลี่ เออแม่พ่อจะกินข้าวกินนะ
ลมพัดกะแห้งแห้ง
น้ำค่ะ เล่นปากหมดแล้ว ย่างน้อยหน่อย
มาข้างนอก มาจังวันนี้ หิวน้ำได้ไปเอาน้ำมากินซ้ำ
ย่างข้างนอก
แล้วดอกเพิ่นจังมากอะ
บ่โหดหลายเติบได้เมยเติบ
<laughs> มวยแห้งเมยมวยแห้งอยู่ตอนนี้
นะครับหน้านี่จะเบิ่งเลยทุกคน
แต่ว่าเห็นผลปลูกแล้วก็มีมากมีผลแล้วก็ มีกำลังใจได้ทุกคนมีกำลังใจแบบกำลังใจโพสต์นะวันนี้ก็ท่าลุ้นแบบมันสุกแล้วก็จะมากินวันนี้ตอนนี้ก็ค่อยก็ขึ้นเยอะแต่มันยังมีสุก ถ้าเออมันสุกก็ มาแวะอุดหนุนได้เด้อทุกคนโซนนะ อยู่บ้านบึงพะเนาะเมืองอาสาพร อยู่เซ่อยู่แคมเซ่
สตูน
ตอนนี้นะโฮสแล้วแล้วมาแตงโมนะบัดนี้นะ มาเบิ่งทุกคนมาโมค่อย หน่วยใหญ่เลยจ้า
มีคนถามเลยสตูนโฮดมาแตงโมนี่นะหวานบ่มาแตงโมเจ้านะ
แน่นอน
แน่นอนว่า
แน่นอนมันต้องหวานอยู่แล้วแตงโมค่อยโฮสซะอย่าง ปกติเขาบ่ได้เคยโฮสเด้ทุกคนนี่ทุกคนมานี่กะ หลายได้บีแมนแต่มดแต่เท่านั้นได้ทุกคนเอ้ยนะแถบนี้ก็บ่กี่หลายนี่
มารอบนี้เยอะหลายแล้วเนาะ
เยอะหลายนี่มารอบนี้มารอบหน้ายังสูกะหรี่อยู่ มันใหญ่ไวเนาะ
หาก หากมาที่ที่ก่อนนี้เนาะ
อืมมันใหญ่ไวฮะนะมานี่แหงใหญ่ฟิล์ม นะมานี่แหงใหญ่ไว อ๋อต่อ อันนี้นะแท้จริงเนี่ยเบิ่งแบบนี้นะบ่ได้เห็นนะทุกคนเอ้ยปกตินะ
มันอยู่ผม
มันอยู่ฟุบมันอยู่ใบมันใบมันโป๊กเขาต้องแบบปืดเบิ่งจังเห็น
โอ้หน่วยนี้นะใหญ่แล้วนี่
ใหญ่แฮงเลย คือว่ามีอีหน่วยหนึ่งบักใหญ่นึง
สิเด้อ
ดูเสื้อก่อน น่ะหน่วยนี้ก็ใหญ่คือเดียวนะ คนมาฮอนนี่กะค่อยกะสิจบคลิปลงเพลงเท่านี้เนาะเป็นเนเลิกก็ไปกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังเจอค่อยๆให้คลิปคลิปต่อไปได้เด้อทุกคนมือใหม่ฮัดลิน บ๊ายบายทุกคน